พี่น้องเอ๋ย ฮักกันนี่ถึงสิอยู่ฟากฟ้าก้ำฝ่ายเขาเขียว ก็คือกับอยู่หอแหงโฮงเดียวกำ ซังกันนี่บ่เหลียวแลตาต่อ คือป่าไม้มาป้องขอบฟ้ามาบัง คุณย่าอยากเว้าเรื่องความรัก ความรักเป็นความฮักเป็นอะไรที่บริสุทธิ์ ความรักเป็นอะไรที่เฮ็ดให้โลกนี้มีความสวยงาม โลกนี้มีความสวยงามเพราะว่าทุกคนมีความรักให้กันและกัน ความฮักของอีหล่าน้อย มื้อก่อน มื้อวานนี้ที่เฮาเห็นอีหล่าน้อยฝึกร้องเพลงอย่าปล่อยมือ มื้อคืนนี้ในกลุ่มปิด อีหล่าน้อยได้เฮ็ดให้แม่ๆ เอฟซีได้รู้ซึ้งถึงความฮักความผูกพันที่อีหล่ามีอยู่กับให้กับพ่อจ๋า แค่ ที่จริงขนคิงลุกตั้งแต่อีหล่าน้อยดึงกระดาษทิชชู่ออกจากมือพ่อจ๋าแล้วล่ะว่าน้องต้องมีอะไรแน่นอนเลย เพราะน้องร้องขึ้นด้วยเสียงที่สั่นเครือ บ่งบอกถึงอารมณ์ที่ เพลงนี้คือเพลงว่าอย่าปล่อยมือ มันมีร้อยล้านคำบรรยายในหั้น เสียงร้องที่สั่นเครือ บ่งบอกถึงออกมาจากความในใจว่าฮักพ่อขนาดใด ความฮักของอีหล่าบริสุทธิ์แฮง ร้องเพลงนี้ มันเพลงบอกว่าอย่าปล่อยมือ เหมือนอีหล่าบอกว่าพ่อจ๋าอย่าปล่อยอีหล่าเด้อ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าใหญ่ขึ้นมาอีหล่าสิไป สิแยกออกไปจากพ่อจ๋าบ่ คุณย่าว่าคำคำนี้จากอีหล่า เพลงนี้จากอีหล่าแม้สิเป็นแค่ท่อนเดียว สั้นๆ แต่ทำไมความหมายในน้ำเสียง ความหมายในความที่ถ้าอีหล่าร้องต่อไปอีหล่าร้องบ่ได้ มันเป็นความหมายต้องรอให้ชินก่อน มื้อคืนนี้อีหล่าเฮ็ดเป็นครั้งแรก ทำไมเด็กอายุแค่ 11 ปี ฮู้จักแสดงความฮักให้โลกลือ ให้โลกจำ เนี่ยโลกจำเลย พ่อๆ แม่ๆ นี่เว้าเป็นคำเดียวเลยว่า มาดูกี่ครั้งกี่ครั้ง ช็อตนี้ก็ยังไห้นำอีหล่าอยู่คือเก่า น้ำเสียงที่ออกมาจากความบริสุทธิ์ น้ำเสียงเป็นเสียงที่บริสุทธิ์ สายตาที่บริสุทธิ์ รอยยิ้มของหนูส่งหาพ่อจ๋าคือรอยยิ้มด้วยความรักอีหลี พ่อจ๋า นี่เว้าก็สิน้ำตาไหลแล้วนี่ พ่อจ๋าเห็นลูก คุณยายเห็นมือที่พ่อจ๋าไปลูบผมลูกสาว ยิ่งเพิ่มความมั่นใจเลยว่า ความฮักของพ่อจ๋าลูกจ๋าเป็นความรักที่ คุณย่าถือว่าเป็นความรักที่อมตะเลย น้องแคร์พ่อจ๋า รักพ่อจ๋ามาก แคร์พ่อจ๋า แค่พ่อพูดแป๊บเดียว อีหล่าสามารถทำได้ทุกอย่าง พ่อจ๋าคือกำลังใจสำคัญของอีหล่า อีหล่าสามารถทำงานชิ้นไหนก็ได้ที่พ่อจ๋าอยากให้ขึ้นมาดี อีหล่าสามารถเฮ็ดให้มันดีได้ สุดยอดของความเป็นเด็ก 11 ปีพี่น้อง แต่สามารถนั่งอยู่ในใจเอฟซี สามารถเฮ็ดให้เกิดปรากฏการณ์ เอฟซีเข้าแถวขอถ่ายรูปนำ เมื่อคืนนี้เกิดปรากฏการณ์น้ำตาแตกทั้งไลฟ์ คุณย่าเข้าใจว่าหน้าเวทีก็น่าสิแตกคือกัน แต่เฮาบ่เห็นภาพนั้น เพราะว่ากล้องจะจับอยู่ที่อีหล่าเป็นหลัก แต่ทำไมหนูรู้จักทำจังเลย ทำไมหนูรู้จักแสดงออกซึ่งความรัก ทำไมหนูรู้จักประกาศความรักของอีหล่าผ่านเสียงเพลงได้ดีอย่างแฮง แล้วก็ลึกซึ้ง จนบ่มีคำบรรยาย เอาเสียงอีหล่าเป็นหลักเด้อพี่น้อง ดูน้ำเสียงของเด็กน้อย ที่พอเว้าเรื่องสิปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อีหล่าเสียงสั่นเครือตั้งแต่เริ่มแล้ว พอปลายคลิป ปลายเพลง ปลายที่จะจบที่อีหล่าสิหยุดร้องน่ะ ปลายท่อนก็แล้วกัน เสียงน้องบ่งบอกถึงความฮักที่อีหล่ามีต่อพ่อจ๋าหลาย นี่แหละ หนูได้ใจแม่ๆ เอฟซี มีแต่คนฮักอีหล่า เพราะหนูเป็นคนจิตใจที่บริสุทธิ์ หนูมีความรักที่บริสุทธิ์กับพ่อจ๋า พ่อจ๋าก็มีความรักที่จริงใจกับลูก ความฮักของพ่อจ๋ากับลูกจ๋านี่แหละ เฮ็ดให้เอฟซีหนีจากหนูบ่ได้ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นขึ้นเรื่อยๆ ตามที่คุณย่าว่า ขอให้อีหล่าเจริญปังๆ คิดสิ่งใดกะ เฮ็ดงานสิ่งใดออกมาก็ขอให้เอฟซีฮัก เอฟซีแพงแบบนี้ตลอดไปเด้อลูกเด้อ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
พ่อจ๋า
จ๋า
เอากระดาษทิชชู่ อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม
โอ้ โอ้ยเนาะ ลองไปลองมาน้ำตาจังไรจังออกเลย
พ่อจ๋า
จ้า
เอากระดาษทิชชู่ อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม
โอ้ยเนาะ ลองไปลองมาน้ำตาจังไรจังออกเลย
พ่อจ๋า
จ้า
เอากระดาษทิชชู่ อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม
โอ้ยเนาะ ลองไปลองมาน้ำตาจังไรจังออกเลย